สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบ๊วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงพีก็มาพูดถึงเรื่องหมวกกันน็อคที่เคยรีวิวไปนะครับของ ID นะครับ id immortal อะไรเนี่ยตัวนี้ครับหมวกกันน็อคตัวนี้ ซึ่งลุงพีก็ไปทำการติดมาแล้วนะครับสำหรับการติดกล้องนะคุณผู้ชมนะโอเค วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการติดนะครับ แต่ไอ้วิธีการติดเนี่ยลุงพีก็ทำไปในคลิปที่แล้วแล้วนะว่าทำแบบไหนว่าใช้กาวอะไรนี่ไปติดตามนะครับที่ลุงพีทำไว้ แต่อันนี้เรามาข้ามขั้นตอนถึงขั้นว่านี่เวลาติดแล้วมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับในหมวกกันน็อค ID นะครับเห็นไหม ID นะครับ immortal นะครับนี่ เป็นไงครับติดแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาติดกล้อง GoPro กันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เวลาติดกล้อง GoPro ก็ดูสวยไปเลยนะ นี่นะครับพอถอดออกมาก็ดูเก๋อีกนะครับไม่ดูไม่รกไม่อะไรเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมเพราะอะไรหน้าตรงนี้มันตัดนะครับหมวกกันน็อกตัวนี้หน้ามันตัดแล้วทีนี้เวลาถ้าหน้าแหลมมันจะเป็นงี้เราที่ดูเดี๋ยวเวลาติดกล้องไปมันจะแหลมเลยนะตรงนี้ แต่เนี้ยมันไม่แหลมเพราะหน้ามันไม่ได้แหลมไงมันดูหน้ามันตู้ใช่ไหมเวลาใส่กล้องก็ดูแบบไม่รกไม่รับอะไรเลยนะครับใส่ได้หล่อเลยนะคุณผู้ชมดูหล่อเลยนะครับเป็นหมวกกันน็อกเป็นแบบเรโทรเลยนะคุณผู้ชมโอเคนะครับก็ยังเรื่องการบังลมเวลาเราใส่หมวกกันน็อกเข้าไปครับมันสามารถเปิดปิดได้อยู่นะนี่ถ้าเราเสียบอย่างนี้ธรรมดานี่ก็ถือว่ายังได้อยู่นะเวลาเราใส่ออกทริปนะครับถ้าใส่ธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมอันนี้พูดถึงว่าเอาเก็บภาพอย่างเดียวนะครับเก็บภาพหน้ารถอย่างเดียวใส่ได้สบายโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย เรียบร้อยนะครับ เวลาติดกล้อง GoPro อันนี้ลุงพีใช้เป็น GoPro 9 นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชม นี่คือใส่ใกล้แต่ไอ้ฝาตรงนี้ที่ลุงพียังไม่ได้ใส่เพราะว่า ลุงพียังเอามาบันทึกนะครับยังมีใส่ตัวนี้ เคสมันเพื่อต่อไมค์นะครับก็เลยไม่ได้ใส่เป็นเพียวๆไว้สำหรับเก็บภาพสวยๆก็ได้แต่ทางนี้ใครอยากจะพากแบบใส่กล้องแล้วก็พากไปด้วยมันต้องเสียบไมค์นะมันต้องมีอะแดปเตอร์แปลงจริงๆแล้วพอลุงพีไปดูคลิปมานะครับไปดูคลิปจริงๆแล้วไอ้ตัวอะแดปเตอร์ตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมันจะใส่ไว้ได้ข้างหมวกกันน็อกนะแต่จริงๆแล้วลุงพีคิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รกนะครับใส่เล่นได้เลยนะอย่างเงี้ยใส่เล่นได้เลยไม่ดูไม่รกไม่ดูละอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้ถามว่าถ้าใส่ตัวนี้ตั้งไปมันจะสูงไปไหมนะครับก็มันอยู่ที่เรานะมันจะบังนิดเดียวมันจะดูยาวมาเหนือนิดเดียวเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับมุมมองเดี๋ยวลุงพีก็นี่เวลาใส่นะ อันนี้ใส่ก่อนนะครับ หมวกกันน็อกซื้อมาต้องให้คับหน่อยนะครับ ถ้าใส่อย่างนี้นะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยให้มันเหงียนนะครับมันจะพอดีมันจะเก็บมุมมองแบบ เขาเรียกอะไรกว้างมากนะกว้างกว้างเลยคุณผู้ชม นะครับมันจะหงายเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งฐานให้ดีแล้วมันหงายกล้องขึ้นบนหน่อยนะครับ เนี่ยเวลาเราก้มยังไงก็กล้องก็ยังตรงอยู่นะครับองศาได้นี่เวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็จะเห็นหมดเลยนะครับ กล้องก็จะตั้งตรงด้วยอันนี้ดีข้อดีแต่ ทีนี้เราอยากจะพากด้วยซึ่ง เราสามารถทำได้อันนี้เดี๋ยวใครชอบหมวกกันน็อคนี้เดี๋ยวลุงพีจะแปะลิงก์นะครับ โอเคอันนี้เรียบร้อยละเราสามารถถอดมาถ่าย Vlog ได้ด้วยนะครับปลิกนะครับแล้วก็เปลี่ยนขานะครับไปถ่ายเที่ยวในกล้องตัวเดียวก็สะดวกนะครับโอเคเดี๋ยวลุงพีจะแก้งอนะครับสมมุติว่าถ้าใส่เคสอ่ะมันจะบังไหมนะครับวิสัยมันก็บังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวลุงพีจะใส่ให้ดูนะครับขันน็อตออกก่อนนะนี่ครับเวลาเราใส่สายไม้นะครับเราก็พับเก็บไปเลยอันนี้เผื่อเราทำ Vlog ไงฮะคุณผู้ชมทำ Vlog ทำอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องใส่แบบนี้เผื่อพากไมค์ในรถด้วยนะครับโอเคเราก็ใส่ขาออกไปเลยนะครับมันจะดูใหญ่ เทอะทะนิดนึงนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับก้มได้เงยได้นะครับ นี่คุณผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับมันจะ บังนิดหน่อยแต่บังไม่เยอะนะคุณผู้ชมบังไม่เยอะเพราะว่าสายตาเราจะมองช่องนี้นะครับแล้วก็มองมาตรงนี้มันจะเห็นหมดนะครับเวลาเราใส่เนี่ย หมวกกันน็อกมันจะก้มนิดนึงแต่กล้องเนี่ยตั้งตรงเห็นไหม วิสัยในการทำนะครับแล้วตรงนี้ก็เราก็จะต่อไมค์อันนี้ใส่อะแดปเตอร์ก็ดูเรียบร้อยดีแล้วก็ใส่สายไมค์ห้อยเข้าไปในกล้องเราสามารถขับรถไปแล้วก็สามารถพูดไปด้วยนะคุณผู้ชมนะมันก็เข้าท่าดีนะคุณผู้ชมอันนี้มาทำ vlog นะครับเกี่ยวกับการใส่หมวกกันน็อกกับ GoPro นะฮะดูสิมันเท่แค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวลุงพีจะใส่ให้ดูนะส่วนวิธีการติดก็ลุงพีทำคลิปอันแล้วไปแล้วนะครับ เป็นไงคุณผู้ชม นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็พากมันเห็นหมดนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ไม่เห็นนะมันสูงมันนิดเดียวถ้าเราใส่เคสตัวเนี้ยมันนิดเดียวถ้าใส่กับกล้องก็โอเคดูเรียบร้อยเก็บภาพแล้วค่อยมาพากที่หลังก็ยังได้นะครับแต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้เราเนี่ยเห็นไหมเราหมวกกันน็อกกระจกลงได้ มันดูหล่อไปเลยนะคุณผู้ชม เป็นไงฮะ id immortal นะครับเป็น ID นะครับหมวกกันน็อคที่ราคาที่โอเค 1,900 1,600 1,700 นะครับไปซื้อได้แล้วลุงทีคิดว่ามันเป็นคลาสสิกด้วย ดูแล้วมันดูเรียบร้อยดีนะ แล้วมันสามารถใส่แก๊ปอย่างที่ลุงพีเคยรีวิวไว้นะครับ เคยสอนคลิปเกี่ยวกับการแปะไอตัวสร้างฐานเนี่ยเคยอธิบายไปแล้วเนาะแต่อันนี้เป็นแบบว่าเอามาทำแบบว่าถ้าใส่กับไอของหมวกกันน็อคค่าย ID เนี่ยในรุ่นนี้มันจะเป็นแบบนี้หน้าตานะครับดูเรียบร้อยนะเดี๋ยวส่วนข้างนี้เราเหลือไว้ใส่บลูทูธได้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้ GoPro ก็เป็นไมค์เข้าไปข้างในนะครับแต่ถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ตรงนี้ไปติดอีกฝั่งนึงมันดูแบบแม่อุปกรณ์มันดูกับชุดอวกาศนะคุณผู้ชม มันดูแบบเทอะทะไปถ้าดูอย่างเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมดูหล่อนี่สติกเกอร์ยังไม่ได้ถอดเลยนะคือยังไม่ได้ลงสนามใช้นะครับแล้วกะว่าจะลุงพีจะรอซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะในแบบ 150 cc นะเอาไว้ออกไปเที่ยวอันนี้จะได้ไว้ใช้คู่กันนะครับมันดูเท่ดีนะอันนี้ลุงพียังใช้คลิกอยู่เลยแต่ว่าเตรียมก่อนทยอยซื้อมาไว้นะว่าจะทำเป็นช่องมอเตอร์ไซค์นะในวันข้างหน้านะครับ <laughs> มันก็เป็นประมาณนี้นะครับโอเควันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับอธิบายหมวกกันน็อกของค่าย ID นะครับว่าติดกล้อง GoPro แบบยังไงนะครับให้มันดูเท่ดูอะไรนะครับส่วนวิธีการทำนี่มีคลิปที่สอนทำไปแล้วว่าทำยังไงบ้างนะครับหรือว่าจะไปดูหลายๆช่องที่เขาทำกันนะครับตอนปั้นตอนอะไรลุงพีว่าจะทำแบบคลิปแบบว่าจะไปเถาะสอนปั้นนะโอ้โหแต่ว่ามันไม่พร้อมนะด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเพราะอะไรมันต้องรอให้แห้งนะมันเป็นคลิปแบบงาน DIY เนี่ยมันต้องใช้กล้องใช้อะไรเลยอันนี้มาทำเสร็จแล้วก็เลยมาว่ามันติดแบบนี้นะเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันติดฐานด้านบนเลยนะลุงพีเอาแต่มาด้านบนนิดนึงนะครับให้มันมีเดยล็อกกันสักหน่อยเห็นไหมจะเห็นภาพไหมเอ่ย นี่ขนาดง้างกระจกนะคุณผู้ชมง้างกระจกไม่ติดกับตัวกล้องแน่นอนเพราะกล้องมันเอียงสุดละนะครับนี่ มันจะเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมเห็นปะ ไม่ดีดกล้องนะครับแล้วเราเนี่ยเวลาทำขอบเป็นไหม จะทำตรงเดยพอดีในข้อพับพอดีเพื่ออะไรครับเวลาติดกาวเวลามีข้อบักตรงเนี้ยมันจะแน่นเลยฮะมันเกี่ยวมันแน่นเลยนะครับกับกาว 3M นะโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงพีสายแบลด้วยนะครับลุงพีก็จะทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ